Random นะคะ ถามกันเข้ามาเยอะนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเลยเหรอ <laughs> ทำทุกวันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น Random เกี่ยวกับ สปิริตนะคะ ข้อความภายในจาก สปิริตถึงคุณช่วงนี้นะคะหมอบัวอาจจะออกคลิปเรียวเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ แต่ก็ไม่ทิ้งคลิป Random นะคะ ที่เป็นคลิปยาว ก็ไม่ยาวมากเนาะ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีฝากไว้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าสุ่มเข้ามาเจออาจจะเป็นสิ่งที่กำลังนำทางคุณก็ได้ มาดูนะคะว่าคนที่เข้ามาเจอนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า ตัวตนของคุณภายในต้องการสื่ออะไรถึงคุณในช่วงเวลานี้ อิทธิพลนี้ เลข 15 ขึ้นมา 15 วันนะคะ 15 วัน นับจากนี้ไป 15 วันนะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง The Chariot ขึ้นมา บางคนบางท่านก็อยู่ในช่วงเวลาของการทำงานหนักนะคะ หรือเหนื่อย ทำงานหนักเหนื่อย ต้องใช้ความรับผิดชอบ ความ เขาเรียกอะไร ความสมดุลของอารมณ์ว่า เขาเรียกว่าคงเส้นคงวาเหรอ หรือว่าความสม่ำเสมอ ทั้งด้านอารมณ์ ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป๊ะอย่างเงี้ยนะคะ Ace of Cup อะไรเนี่ย 8 ถ้วย คนที่เข้ามาชมคลิปนี้บังเอิญไม่บังเอิญนะ มันเหมือนช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเบื่อเนาะ คุณเบื่อ คุณเหนื่อย <laughs> คุณเหนื่อยด้วย คุณเบื่อด้วยนะคะ เหนื่อยด้วยเบื่อด้วย ก่อนหน้านี้น่าจะมีพลังงานของ toxic บางอย่างขึ้นมา เห็นไหม คุณกำลังจะ move on จากความเจ็บปวดนั้นนะคะ อาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะ ที่ ไม่ได้สมหวัง หรือว่าความรัก มันไม่ได้บอกว่าไม่ตอบโจทย์อะ ความรักมันเป็นความรักที่ช่วงนี้มันไม่มีอะไรที่มันเป็น attention หรือว่ามันไม่มีอะไรที่มัน ทำให้เราดูกระปรี้กระเปร่า หรือว่าชุ่มฉ่ำใจเลยอะที่ผ่านมาเนาะ มันเลยทำให้คุณแบบ เบื่ออย่างเงี้ยก็ได้ Hermit ขึ้นมา บางคนอาจจะอยู่ใน Hermit Mode บางคน เงียบๆสักพักหนึ่งเย็นชาหันหลังใส่กันกับคนรัก หรือช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร คุณอาจจะซุ่มศึกษาอะไรบางอย่าง นะคะทำงานทำโปรเจกต์ของคุณหรือว่าอยู่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะค้นพบอะไรบางอย่าง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ หรืออยู่คนเดียวแบบสงบสงบได้ การเรียนรู้ หรือว่าการศึกษาหาความรู้ หรือว่าเฮ้ยมันค้นเจออะไรบางอย่างที่คุณสามารถตื่นรู้ได้ในช่วงเนี้ย นะคะทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เอาตรงๆมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนอื่นมองเราว่าเราปลีกวิเวกปลีกตัวนะคะ หรือไม่ค่อยสนใจใครก็ได้นะคะ มันเบื่อไปหมดน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าความเหนื่อยที่มันสะสมมาก็ได้เนาะ ทีนี้หมอโบขอดูหน่อยไฮไลท์ของคุณภายใน15วันนะ15วันเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่คนที่เข้ามานะคะไม่จะไม่บอกหรอก อาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ หรือ ธาตุลมก็ได้ธาตุไม่สำคัญเอาเป็นว่าถ้าพลังงานนี้ขึ้นตรงขึ้นมามันเป็นของคุณแสดงว่าอาจจะเป็น message ถึงคุณแล้วกันนะคะ ขอดูไฮไลท์ของคุณภายใน15วันค่ะ อันนี้ใช้ไพ่ของอับรา นะคะ โรบินสกอต <laughs> สามอะไรเนี่ย วอตี ว้าวสามเหรียญขึ้นมาภายใน15วันนี้นะ บอกไว้เลยว่าคุณจะได้รับการ support โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคง นะทุกอย่างจะแบบว่า เป็นไปได้อย่างดีนะคะแบบประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือว่าการเพิ่มพูนอะไรต่างๆนานาภายใน15วันนี้นะคะ support ทุกเรื่องเงินงานนะคะเจรจาต่อรอง ประชุมนัดหมายอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์ดี ดูสิ10ถ้วยมานะคะ อันนี้ต้องบอกว่าคุณจะปลอดภัย <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น กับคนรักคนในครอบครัวคุณสมหวังอะ่ะแต่ในลักษณะคุณนะถ้าคุณเป็นกรกฎ มีนพิจิกหรือเป็นกัน อะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียสละเพื่อคนอื่นเนาะ คุณจะ ทำงานหนักๆเพื่อคนอื่น นะคะแต่หมอโบเห็นมันมีของขวัญอะไรบางอย่างที่จักรวาลกำลังจะให้คุณภายใน15วันนี้นะคะ ภายใน15วันนี้โอ้ยไม่มีกระดิ่งเนาะตริ้งเงินค่ะเงินคุณจะได้เงิน ได้รับการ support จากครอบครัวจากจักรวาลจาก ไม่รู้แหละ จากผลลัพธ์บางอย่างที่คุณตั้งใจมาน่ะมันตอบโจทย์เป็น10เหรียญ10เหรียญ10ถ้วย นะคะ3เหรียญนี้เป็นไพ่ที่สุดยอดมาก นะคะได้รับการ support ในเรื่องของความรักด้วยการเงินด้วยถ้าความรักก็จะมั่นคงขึ้นอบอุ่นขึ้นนะคะคนในครอบครัวมีความสุข มันมีความมั่นคงอุ่นใจขึ้นมา อันนี้7คทาขึ้นมา บางคนอาจจะแบบว่า ทำงานหนักคุณอาจจะต้องเคลียร์งาน เป็นลำดับเป็นลำดับ priority ออกไปนะคะอีกหนึ่งใบ The Magician เหรอQueen ไม่ใช่สิ Queen of เดี๋ยวนะ ไม่คุ้น Queen ถือเหรียญ literal นะคะ ก็คือเหรียญ โอ้ สุดยอดมาก <laughs> ความมั่นคงทางการเงินนะคะ รู้แต่ว่าจะได้เงิน บางคนอาจจะเป็นแบบมรดก มันเป็นเวลขึ้นมาเห็นไหมความร่ำรวยอะ่ะ ความสุขความร่ำรวยคุณดึงดูดมานะคะ แล้วก็การจัดการในเรื่องของระบบงานนะคะ การจัดการในเรื่องของระบบงานก็ได้ ได้รับการ support ดีมากเรื่องเงินนะคะ ภายใน 15 วันนี้ ใครที่พบที่เจอคลิปนี้ขอให้ปังสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบเหนื่อยอยู่เหนื่อยมากจริงๆเลยหมอโบอะไรเงี้ย เราจะกำลังจะได้รับของขวัญจากจักรวาล ถ้าเป็นความรักก็จะแบบมี commitment อะ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า เขาเรียกว่า มั่นหมายแต่งงาน หรือรวมไปถึงแบบมีการแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ในลักษณะของ การเห็นด้วยกับผู้ใหญ่นะคะ เปิดตัวเปิดเผยอย่างเงี้ยเนาะ มาดูว่าข้อความนะคะ จาก inner ภายในของคุณสปิริตของคุณต้องการสื่ออะไรถึงคุณนะ ภายใน 15 วันนี้ให้คุณทำอะไรบ้าง Devil ขึ้นมาค่ะ ลดอีโก้ของตัวเองนะคะ หรือรวมไปถึงบำบัดจักระที่2นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เพศนะคะ เซ็ก นะคะ หรือว่าความไม่ครีเอทีฟของสมอง ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจช่วงนี้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าให้เจอ energy toxic เงี้ย นะ ก็อาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้นะคะ Page of Swords ขึ้นมา อาจจะมีใครแบบสอดรู้สอดเห็นนะคะ คุณ เอ้ย ส่องคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ Queen of Wands ขึ้นมา มีคนพยายามจะ copy ผลงานคุณนะคะ ดังนั้นต้อง save ข้อมูลตัวเองดีๆนะ save ข้อมูลของตัวเองดีๆ อีกหนึ่งสิ่งของคุณ คุณควรที่จะทำสมาธิ ภายใน 15 วันนี้จะต้องหาเวลาทำสมาธิด้วยนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ หนึ่งใบสุดท้ายนะคะ The Greatest Teacher ช่วงเวลานี้บางอาจจะเข้าไปสู่การเรียนการสอน นะคะ คุณอาจจะเจอ ครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการให้ความรู้ให้วิชาของคุณ หรือคุณเองอาจจะเป็นครูผู้สอนหรืออะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะ คุณกำลังจะเข้าไปสู่บทเรียนที่จะมีประโยชน์กับชีวิตของคุณน่ะ นะคะ เดี๋ยวหมอโบขอ เอาสำรับไหนดีนะ เอานี้หนึ่งใบ Diet Change นะคะ ช่วงเวลา improve your diet and your life will also improve ช่วงนี้อาจจะควบคุมอาหาร <laughs> กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สำหรับตัวเองด้วย นะคะ ควบคุมอาหาร บางคนอาจจะลดน้ำหนักช่วงนี้หรือว่าเฮ้ยตระหนักถึงอย่างนี้ก็ได้ หรือควบคุมการกินนะคะ โดยเฉพาะแบบ you are what you eat นะคุณกินอะไรคุณก็เป็นแบบนั้นนะคะ คัดสรรสิ่งที่ดีให้ตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้ายนะหมอโบจะเปิดอันนี้ก็คือแบบทำเป็นไดอารี่ให้ใครสนใจก็ไปดูนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ จะทำเป็นคลิปสั้นให้ทุกวันนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าข้อความจากวิญญาณของคุณ จากจิตวิญญาณของคุณนะคะ from your soul เนี่ย เป็นความรักภายในตัวคุณนั่นแหละ นะคะ ที่เขานะบอกออกมาเป็น message healing ถึงคุณนะคะ ขอหนึ่งใบ อะไรที่คุณควร healing และเยียวยา จากความรักภายในของคุณนะคะ เอาหนึ่งใบ เสียงอะไร ตกใจหมดเลย <laughs> Small moment master นะคะ Take time to stay still Open your heart ใช้ช่วงเวลาที่ จะอยู่เงียบๆนะ เหมือนโหมด hermit ของคุณนั่นแหละ แล้วก็เปิดใจของคุณ แล้วก็แบบ พึงพอใจนะคะ appreciate หรือว่าสำนึกรู้คุณอะไรต่างๆ นานา นะคะ กับช่วง moment หนึ่งของชีวิตที่มันสวยงามนะคะ ชื่นชมนะคะ ช่วงเวลาที่สวยงาม มากมาย ที่ฉันนะพบเจอนะคะ ก็คือคุณหยุดอยู่นิ่ง แล้วก็เปิดใจตัวเองนะคะ อย่าแบบ กังวล อย่าแบบลุกลี้ลุกลน เราใช้เวลากับความเครียดมา โดยไม่มีเวลาที่จะหยุดสูดลมหายใจลึกๆ อยู่กับตัวเองเลยอย่างเงี้ยนะคะ ให้คุณลองอยู่นิ่งๆ แล้วก็ชื่นชมกับช่วงเวลาที่สวยงามรอบตัวคุณบ้างนะคะ แล้วก็ภายในของคุณบอกว่า ขณะที่ฉันนะทำสิ่งนี้นะ ความสุขของฉันนะเพิ่มขึ้น เพื่อฉันนะ พบกับ มันมีแต่จะมากขึ้นกับมากขึ้น ความสุขของคุณจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ถ้าคุณแบบหยุดใช้เวลา นะคะ หยุดใช้เวลาอยู่นิ่งๆ แล้วก็เปิดใจชื่นชมกับช่วงเวลาของชีวิตของคุณ นะคะ สัก1นาที2นาทีในแต่ละวันนะคะ หาเวลาทำดูนะ ภายใน 15 วันนี้ลองดูนะคะ นี่ก็จะเป็น healing love นะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ที่พบที่เจอ message นี้คลิปนี้นะ กรุณาพิมพ์คำว่า ดูสิ ขอบคุณการ support ความรัก ความสุข ความร่ำรวย ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น ฉันสำนึกรู้คุณและได้รับข้อความนี้แล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไป ยืนยันคุณได้รับดวงดีนี้แล้วนะคะ ขอให้เป็น 15 วันที่โชคดีแล้วก็มหัศจรรย์ของคุณนะคะ love love ค่ะ